สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอธอร์ออโต้กันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถผ่อนถูกผ่อนประหยัดในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับรถ Honda City เข้าใหม่คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัวรถ City Car เครื่อง หนึ่งจุดห้า สีดำรถสวยนะคะ แต่งทรงล้อแม็กมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง ค่ะ เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่บอกเลยว่าปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยรถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างแท้เดิม คันนี้นะคะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แค่ สี่พัน บาทค่ะ ยอดไม่ถึง ห้าพัน บาทต่องวดนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่มีการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแคปหน้าจอติดต่อส้มโอกันได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวตัวรถนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะเป็นตัวรถสวยนะคะ ที่ทางธอร์ออโต้ได้มีการคัดเข้ามาให้กับลูกค้าเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว V เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเอง คันนี้รถปี สองพันเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าราคาค่อนข้างดีผ่อนเริ่มต้นนะคะ ประมาณ สี่พัน บาทถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้รองรับนะคะ รถปี สองพันเก้า ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ ตัวรถนะคะ แต่งทรงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แต่งซิ่งนะคะ ลงล้อแม็กเป็นที่เรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เป็นรถนะคะ มือเดียวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางธอร์ออโต้เลย คันนี้นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยสำหรับรถ Honda City ปี สองพันเก้า ลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรติดต่อเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของตัวไฟมัลตินะคะ เป็นไฟเดิมโคมเดิมเลย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างจะได้ไฟตัดหมอกคู่ล่างเป็นที่เรียบร้อย กระจังหน้าดำเงาแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับสีตัวรถ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มข้างรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ได้เป็นในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างแบบนี้เลยทั้งสองข้าง ด้านหลังนะคะ มีสเกิร์ตนะคะ ข้างหลังด้วย ล้อนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ คันนี้ลงทรงแม็กมาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวนะคะ รายละเอียดรถนะคะ ด้านล่างนะคะ อาจจะมีพวกคราบนะคะ ปกติเลย แต่ว่าทางธอร์ออโต้เราจะมีการปรับสภาพให้ ส่วนในตัวยางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเช็คเปอร์เซ็นต์นะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าด้วย หลักๆนะคะ ให้ดูในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ภายในรถเดิม โครงสร้างเดิมนะคะ รถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการติดฟิล์มให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัวระบบ system นะคะ เป็นในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยด้วย กระจกแท้เดิมนะคะ รอบคันเลย ด้านหลังนะคะจะติดในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ แต่งทรงมาให้เป็นที่เรียบร้อยด้านนี้ด้วย แล้วก็จะได้ทั้งในส่วนของตัวนะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นสเกิร์ตข้างหลังแบบนี้เลย ทะเบียนนะคะจะได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ หกพันห้าร้อย นะคะ หกห้าศูนย์ศูนย์ สำหรับคิ้วข้างหลังนะคะ เป็นคิ้วโครเมียม ตัดกับสีตัวรถนะคะ ตาอักษรโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลย เดี๋ยวส้มโอพาไปดูภายในของรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของรุ่นรองท็อป กระจกนะคะจะเป็นแบบพับมือนะคะ แต่จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย ตัวเบาะหนังเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ เบาะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาเป็นที่เรียบร้อย ลงพรมนะคะ รอบคันเลยสำหรับพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านเดินของตัว Honda เครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่นวิทยุปกติเลย แอร์อนาล็อก สำหรับนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพภายในรถบอกเลยว่าค่อนข้างสวย เพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยแบบนี้เลย ตรงกลางนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้กับลูกค้านะคะ ส่องสว่างแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ภายในนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวรถเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดอย่างที่บอกนะคะ ปรับสภาพมาบ้างแล้ว ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นสครับเพจนะคะ ที่ติดตรงขอบประตูมาให้กับลูกค้า สำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวรถซีดานสี่ประตูนะคะ พื้นที่กว้าง ตัวเบาะหนังเช่นกันนะคะ เหมือนด้านหน้าเลยสำหรับประตูด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของตัวลำโพงนะคะ อยู่ที่ประตูด้วย ลงทั้งในส่วนของตัวพรมนะคะ แล้วก็มียางด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลย สำหรับตัวรถนะคะ อย่างที่บอกคือปรับสภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่านะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ก็จะมีการดูแลรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยสำหรับฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้เลย เป็นตัวกลุ่มรถซิตี้คาร์นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า การประหยัดน้ำมันนะคะ อัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ สิบแปด นะคะ โลลิตรนะคะ โดยประมาณเลยถือว่าขับใช้ในตัวเมืองนะคะ ขนาดค่อนข้างดีเป็นรถซีดานน่าใช้นะคะ รุ่นยอดนิยม บวกกับนะคะ ทั้งประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ การจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวส้มโอนะคะ พาไปดูในส่วนของตัวนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลย มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ได้มีการปรับสภาพห้องเครื่องมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์แท้เดิม เครื่อง ไอ วี Tech เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ อัตราการกินน้ำมันอย่างที่บอกก็คือเป็นตัวรถกลุ่มซิตี้คาร์ยังประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ แล้วก็หลักๆเลยเราจะให้ดูในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องว่ารอยซีลเดิมนะคะ ยังอยู่ ตัวรถเองนะคะ ทั้งในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตยึดนะคะ ภายในก็เดิมๆแบบนี้เลย แต่ว่าปกตินะคะ ตัวรถต้องมีการเก็บสีเก็บรายละเอียดมาบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถนะคะ ปีค่อนข้างต่ำเลยนะคะ ประมาณปี สองพันเก้า แต่ในส่วนของตัวรถเองนะคะ ก็มีรายละเอียดนะคะที่ส่วนใหญ่นะคะค่อนข้างสวย แต่ว่าตัวรถเนี่ยเก็บรายละเอียดมาให้กับลูกค้าพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีการเก็บรายละเอียดบางจุดให้กับลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบ อย่างคันนี้นะคะ ก็เก็บรายละเอียดรอบคันนะคะ การดูแล maintenance หลักๆของธอร์ออโต้เรา ก็จะเน้นนะคะ ทั้งในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ การดูแลในส่วนของตัวแบตเตอรี่ การดูแลในส่วนของตัวระบบไฟรอบคันนะคะ ดูแลในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้ มีประกัน warranty ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัวรถผ่อนถูกผ่อนประหยัดนะคะ แนะนำเป็น Honda City คันนี้เลย เดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของตัวแผ่นเพจกันก่อนนะคะ ด้านข้างประตู สำหรับแผ่นเพจนะคะ ด้านนี้เลยเป็นตัวรถนะคะ Honda City นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขตัวถังนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กังวลว่าตัวเลขตัวถังจะตรงสำเนาไหมเลขตัวเครื่องจะตรงสำเนาไหมบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอนได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นตัวรถสวยคัดเกรดที่ทางออโต้นะคะ มีการคัดเข้ามาด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขตัวถังนะคะ เป็นตัวบาร์โค้ดเดียวกันกับที่ส้มโอพาไปดูในแผ่นเพจเมื่อสักครู่เลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นตัว V รุ่นรองท็อปนั่นเองสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ถ้าผ่อนเนี่ยจะอยู่ประมาณนะคะ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลย หรือจะแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เช่นกันค่ะ สนใจนะคะ คันนี้แคปหน้าจอโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าจบสดนะคะ รถส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าคุยราคากันได้นั่นเองนะคะ สนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ